โอ้โหโดน กัดครับ กัดครับผม กัดโดนโดนโดน โดนโอ้โห กัดโดนครับผม สายวิ่งแล้ว โดนเต็มเต็ม โดน สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับผม อยู่กับช่องลูกอีสานอ้อยต้อยครับผม เมื่อนี้พามาหาป่าน้ำคลองครับผม พามาเลาะตีเงียบปลอมครับ ก็สภาพไม้มือนี้ก็ ค่อนข้างจะ เงียบครับผมบ่ค่อยป่าบ่ค่อยสวบ ผมมา ยืนฟังพักหนึ่งแล้ว เนื่องจากน้ำมันขึ้นครับผมน้ำมันขึ้น รอบก้อนนี่มาน้ำหน่อยก็หนีอยู่ น้ำมันขึ้นเพราะว่าผมคิดว่าฝนตกครับ เพราะว่ามันมีฝนสองมือติดกันครับ อาการ มามือนี้ มาเห็นไม้โอ้โหน้ำขึ้นครับผมก็ลองเบิ่งว่าสิเป็นยังไงเนาะ ก็มื้อนี้ก็อุปกรณ์ที่ผมจะใส่หาปลาครับ เป็นพวกกบยางครับผม กบยางเพราะว่าพวกเงี้ยสดอย่างนี้ผมก็หายากครับซุมื้อนี้ มัน เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้ว พวกเงี้ยหายาก เงี้ยใส่เบ็ดก็บ่ค่อยมีหรอกครับผม มัน เริ่มจะเข้าหน้าหนาวหน้าแล้งแล้วครับผมก็หากินแบบนี้เนาะ ลองเบิ่ง ก็ใส่ กบยางครับผมซุปตากับ อเวจีครับมื้อนี้แล้วก็ขั้นก็เป็นของแอร์เกียร์ครับผม เอ็กคอร์ดนาโนครับเป็นเบส10 20ครับผม งัดได้ทั้งช่อนทั้งชะโดครับผม หลอกเป็นของซีเซอร์ครับ เดี๋ยวรอติดตามชม ว่าผม สิได้ปลาตัวเนาะมื้อนี้สิมานบ่ ไปลุยเลยครับผมเข้าไม้น้ำกันเลย ถ้าลุ้นถ้าชมน้ำกัน ลุยเลยครับ โอ้โหโดน กัดอยู่ในร่อง กัดอยู่ในร่องครับผม ถ้ากัดอาจจะไม่เห็นครับ กัดอยู่ในช่องเลย นี่ครับผม เป็นใส่ปลาเค็มครับ ผมสัมผัสได้จากปลายสายว่ามันกัดครับผม เหียมันตกลงไปใน ร่องโอ้หลุดพอดีหลุดทั้งเรือพอดีครับ เป็นใส่สวยครับผม ประมาณห้อง นี่ครับ โดน มาแล้วครับผม โอ้ใส่สวยอยู่ครับ เป็นใส่ปลาเค็มครับผม อึ๊บนี่ครับผมค่อยๆเก็บไปครับ ปลาอ้วนอยู่ครับผม โดน สวยเลยครับผม แต้มที่2ครับ แต้มที่3ตัวหนึ่งอยู่ในถังครับ นี่ผม ย่างเลาะลงมาเรื่อยๆครับน้ำคลองหลอดนี่ครับคลองหลอด อู้ย่างมาตะพุ่น ปึ๊บ ใส่สวยครับผมเป็นใส่ปลาเค็ม นี่ครับ เดี๋ยวผม สุดยอดครับเก็บไปเรื่อยๆ ครับย่างเข้ามาคลองหลอดหน่อยๆครับ ได้ ใส่ปลาเค็ม2แต้มครับ เดี๋ยวจะออกไปหารถครับผม แล้วก็ขี่ไปน้ำสายคลอง หม่องใด เป็นตาตีเขาจังตีครับนี่ หม่องใดเป็นตาดึกเงียไปใส่เขาจัง ลองเบิ่ง ไม้งามอยู่ครับผมแต่ว่าปลามันใส่นี่ครับ มันเป็นคลองหลอดหน่อยๆครับผม พวกใส่ใหญ่อาจจะมีอยู่แต่มัน หน่อยครับมันน่าจะอยู่คลองหลักมากกว่า พวกใส่ โล่ใส่แขนครับ อาจจะอยู่คลองหลัก เพราะคลองหลอดน้อยๆนี่ปลาใหญ่มันอาจจะ ขยับลงหาคลอง เหลือแต่ใส่นี่แหละครับ ส่วนมาก เดี๋ยวเราไปคลองหลัก หาตัวใหญ่ๆครับผม เหมือนมีปลาครับ แต่ว่ามันบ่กัด มันขยับอยู่ครับผม หมายมหาชน หมายมหาชนหมานไผหมานมันครับหมานไผหมานมันครับผมมาแล้ว โดน เอาไปของอยู่สะพานหมานใครหมานมัน ผู้ใดมาเขาก็ตีครับจุดนี้ โอ้ตัวสวย นี่ครับผม ผมว่าแล้วมีโตครับผมมันขยับอยู่เนาะ แต่ว่าหางมันนี่โดนชะโดกัดครับผม นี่ ชะโดแน่นอนครับหน้าไฟมีชะโดแน่นอนครับนี่ชะโดไล่กัด หางเป็นห้อยเลยครับผมหางบาด โอเคครับเก็บครับผม ปลาอ้วนอยู่ครับผม เรียบร้อย โดนครับ โอ้โห กระโดดเลยครับผม อาจจะไม่เห็นครับในกล้องตอนมันกระโดด ผมวัดเนาะตัวนี้สวยเลยครับผม นี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับผม กัดครับ กัดครับ อยู่ อยู่ อยู่แล้ว กัดแบบนี้ โอ้ ตัวงามเลยครับผม สวยครับผม หาแม่นสิตัวน้อย บ่แม่นครับผม เขาสองคอเลยครับ นี่ครับ ผมส่งแบบสายวิ่งเลยเมื่อกี้ เพราะว่ามันโล่งครับผม ฟังทางผลผมว่ามันโล่ง ผมเลยส่ง โดนจักหน่อยเนาะ สังเกตเบิ่งว่าจุดใดที่มันหกแฮงผมจะบ่ส่งโดนครับ เพราะว่าผมย้านปลามันนั่นพาสายไปพันไม้ข้างล่าง เฮาบ่ฮู้ว่าข้างล่างมันมีไม้หกส่ำใดเนาะ แต่ให้สังเกตนำตาฝั่งครับ หม่องใดมันหกมันหยัง ผมสิบ่ส่งโดน แต่หม่องใดที่มันโล่งครับ ผมจะอาจจะส่งโดนจักหน่อย ขึ้นอยู่นำจังหวะเนาะครับ แต่คันปลามันกระชากผมก็วัดได้เลยครับผม เมื่อกี้มันตามเหยื่อมา มันกัด กัดนุ่มๆครับ แล้วมันก็พาสายวิ่งครับ ส่งแล้ว โอเคครับผม มัน กัดครับผม กัดโดน โดน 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 โอ้โห พุ่งเลย ขามเลยครับผม ขึ้น <laughs> เดี๋ยว มันหกเลยครับผม มีช่องลงไปตี นี่ครับผม <laughs> ตัวสวยเลย อึ๊บ อู้ หลุดพอดี วัดกระเด็นกระดอนขึ้นมาเลยครับผม นี่ ใส่ปลาเข็มครับ สุดยอดเลยครับผม เก็บครับผม โดน โดนครับ ปลามันอยู่ตรงนั้นพอดีครับผม ใส่ปลาเข็มครับผม ใส่ปลาเข็ม นับแต้มคือเขาครับผม นี่ ถือว่าได้โต ถือว่าได้ตัว กัดโดนครับผม สายวิ่งแล้ว โดน โดนครับ กัดแบบนี้โดน มันโล่งครับผม ผมก็เลยลองส่งสายมา ให้สายมันวิ่งครับผม โดนครับ โอ้โห ตัวสวยครับ <coughs> ผมนึกว่ามันกัดบ่โดน ครับผม ตัวสวยเลยครับผม สุดยอดครับ หมานครับมื้อนี้ ผม หลังจากที่ผมใส่กบยางเอาเวจีไปสักพักหนึ่งแล้ว ก็ได้ไปหลายแต้มแล้วครับผม บาดที่นี่ผมจะเปลี่ยนเนาะ จะเปลี่ยนเป็นซุปตาครับผม ลองเบิ่ง แกะกล่องเลย ได้มาใหม่ เดี๋ยวนี้เก็บไว้สักก่อน นี่ผมเพิ่งได้มา เพิ่งได้มา เอา ไปเซ่เหรอ แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> หาบ่เห็น เจอแล้ว นี่ครับผม ยังบ่ทันได้แกะออกจากถุงเลย นี่ครับผม เป็นตัวนี้ ลองดู เวจีเฮาหมานไปหลายแต้มแล้ว ลองตัวนี้บ้าง นี่ สีสันสดใส สองใบ คือกันครับผม เคาะน้ำปุ๊บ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  ลองเบิ่งครับ โอเคครับผม เดี๋ยวติดตามชมนำกันว่าซุปตาจะเฮ็ดผลงานได้จักแต้มเนาะ ต่อจากอเวจีเมื่อกี้ โดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็ม โดน โดนครับ กัดแบบนี้เลย โดนครับผม ตัวนี้เป็นกบยางซุปตาครับผม ใส่สวยครับ โอ้โห กระโดดกัดเลยครับผม กัดแบบนี้ผมทรงแบบชัวร์ๆครับผม ทรงชัวร์ไว้ซะก่อน นี่ครับ ซุปตาครับผม เปลี่ยนปุ๊บได้ผลเลย นี่ เต็มเลยครับ สุดยอดครับผม มื้อนี้หมานสนั่นคลองเลยครับผม เก็บครับผม โดน ตกลงงานจากหญ้า กัดเลยครับผม นี่อ้วนปักเลย งามขนาดเลย <laughs> มีโตบ่ มีอยู่แต่ว่ามันสิกัดบ่ครับ เดี๋ยวเอากบยางซุปตาลองมึง เป็น ก้นฝายเนาะ เป็นตะมีโตอยู่ กัด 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 อุ้ย โอ้โห ปลายังได้ตะเกียบมากครับเนี่ย โอ้โหตัวใหญ่ด้วยนี่ กระสูบบ่ นี่ครับผม หลุดเลย ได้ตะเกียบมาโอ้โหเกียดใหญ่เลย นะ ตัวใหญ่เลยครับผม น่าเสียดาย ไม่ หายแซ่บ โดน โอ้ช่องนี้มาบ่เคยพลาดครับผม มันโตครับมันเป็นช่องน้ำไหลเนาะเหมือนกัน ได้เพิ่มครับผม <coughs> ใส่ไปเข้มครับผม นี่ เด็กการครับมือนี้ โอ้โห มัน ครับผมสำหรับมื้อนี้ครับ ผลประกอบการเฮา กะ หลายตัวอยู่ครับผม นี่เดี๋ยวที่ให้เบิ่งอีกเรื่อง นี่หลายตัวอยู่ โอ้โห ผมว่ามัน เกือบ10มั้ง เดี๋ยวลองมาเลี้ยงเบิ่งซะก่อนเนาะหอดบ่บุแต่ว่าผมว่ามัน10อยู่ดอก คิดว่านะแต่มันเป็นใส่2 ขีด 3 ขีด 4 ขีดประมาณนั้นครับผมปลา ก็หมานอยู่ครับผมเดี๋ยวเอามาเลี้ยงให้เบิ่งอีกเที่ยนึงครับผม ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็โอเคครับผม ก็ได้ปลา ประมาณผมว่ามัน10ตัวอยู่ดอกเดี๋ยวผมจะมาเลี้ยงให้เบิ่งอีกเที่ยนึงครับผมอยู่ท้ายคลิปครับผม ก็หมานอยู่เนาะสำหรับมื้อนี้กับกบยางซุปตาแล้วก็อเวจีครับผมใส่2ตัวครับสลับใส่ กินทั้งสองครับผม ใส่งานได้ดีถือว่าได้ดีเลยใบเรียก ปลาออกมากัดปุ๊บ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 เลยครับผมเสียง เวลาเฮาหมุนมาเนาะก็โอเคอยู่ขนาดไม้66ก็ ลอกก็เป็นของซีเซอร์ครับผมแล้วก็ขั้นแอร์เกียร์ เหมือนเดิมครับผมเอกคอร์ดนาโนเวท10 20ครับประมาณนั้น วัดนี่แบบบ่ต้องห่วงครับผม สบายสบายเลยตึงๆเลย ผม ปลาใหญ่ก็เอาอยู่ครับผม10 20นี่เล่นชะโดก็ได้ครับ ก็ ถือว่า ได้การอยู่สำหรับอุปกรณ์เฮามื้อนี้ ปลากับหมานอยู่เนาะกับผมจะขอ จากลาไปส่ำนี้ครับผม ฝากช่องลูกอีสานอ้อยต้อยไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามครับผมไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยทุกทุกท่านครับผมสวัสดีครับ